ที่เฟซมาอยู่ที่งาน Zowie นะคะ แล้วเขาก็มีเมาส์ใหม่มาแนะนำซึ่งเราอยากให้เพื่อนๆชาว Gaming Gear ได้รู้จักกันด้วย ตอนนี้ที่มีเปิดตัวมาจะเป็น ดี ดับเบิลยู Series ส่วนเรื่องของรูปทรงก็จะมีตามนี้เลยมี เอส เค ทู เอส ทู ที่ใหม่ล่าสุดก็จะเป็น ยู ทู เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้รวมไปถึงว่า แซด เอ สิบสาม จะมีเข้าไทยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ละทรงก็จะเป็นเมาส์ทรง balance แต่การจับพวกคอกิบจะแตกต่างกันอยู่นะ อันนี้แล้วแต่ชอบ นอกจากนี้ก็ยังมีตระกูล ซี ดับเบิลยู นะคะ มีตั้งแต่ อี ซี หนึ่ง อี ซี สอง อี ซี สาม ต่างกันที่ไซส์ อันนี้โอเคเลย เฟซชอบมากๆ การเปิดตัวเนี่ยยังมีแผ่นรองเมาส์ด้วยก็คือ จี ที อาร์ อันนี้ความพิเศษของรุ่นนี้คือเขามีการเย็บขอบมาให้ เทียบกับรุ่นเก่านะคะ จะไม่ได้เป็นเย็บขอบ ส่วนตรงนี้เป็นเย็บขอบแล้วขอบเล็กมาก ด้านหลังให้ feeling คล้ายๆกับโคลอนเลย คือหนึบโต๊ะ รวมไปถึงว่า feeling การใช้งานออกสาย control หน่อยๆนะคะ ซึ่งหากใครสนใจรอเข้าไทยได้เลย ส่วนเมาส์ที่มีเข้าไทยตอนนี้นะเฟซมีรีวิวกับแปะพิกัดไว้ให้กดไปดูกันได้เลยค่ะ